Hi ยินดีต้อนรับสู่ Alphabest ดินแดนแห่งจุดเริ่มต้นของเบสเองครับ เขาว่ากันว่าคนเรานั้นใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับสิ่งที่เรารักและก็ชื่นชอบ แล้วพวกคุณล่ะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำอะไรสำหรับเบสเองนะครับเบสก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการจัดดอกไม้ ซึ่งไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาจัดดอกไม้เหมือนกันครับ โดยการจัดดอกไม้นะครับเริ่มเริ่มต้นมาจากการที่เบสได้เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยดุสิตธานีแห่งนี้นะครับ โดยวันแรกที่เข้ามาวิทยาลัยก็เป็นวันที่ ห้า สิงหาคม คือวันปฐมนิเทศของนักศึกษาใหม่นะครับปีการศึกษา สองห้าหกสาม ซึ่งวันนั้นก็ไม่มีเพื่อนครับเบสมาคนเดียว ไม่รู้จักใครเลยแม้แต่คนเดียวในวิทยาลัยแห่งนี้ครับ มันก็รู้สึกอ้างว้าง แต่ก็ต้องทำครับเพราะเราก็เหมือนมาตัวคนเดียว ก็ต้องทำอะไรคนเดียว หลังจากนั้นก็ได้ฟังปฐมนิเทศมีการเชิญชวนเข้ากลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาจารย์หรือว่ากลุ่มไลน์ต่างๆนะครับ แล้วก็เบสก็ได้เข้าไปในกลุ่ม ที เอ ไปช่วยอาจารย์ในการเตรียมสอนต่างๆนะครับ ที่เบสเข้าไปก็เพราะว่าเบสกลัวว่าตัวเองจะเหงา แล้วก็ไม่มีอะไรทำในเวลาว่างก็เลยเข้าไปกลุ่มนั้น เพราะว่าเวลาไม่มีงานทำหรือว่าเวลาเหงาเนี่ยก็คิดฟุ้งซ่านไปเนี่ยครับซึ่งเวลานั้นส่วนมากเบสก็จะอ่านหนังสือไม่ก็ดูซีรีส์หรือว่าดู YouTube ไปเพื่อให้ตัวเองใช้เวลานั้นให้เร็วที่สุดก็หลังจากนั้นเบสก็ใช้นิ้วถูโทรศัพท์มือถือไปเรื่อยๆครับก็ไปเจอกับข้อความต่างๆที่อาจารย์ส่งมา ไม่ว่าจะเป็นการช่วยในคลาสต่างๆหรือว่า sec ต่างๆนะครับรวมไปถึงการแข่งขันนะครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ก็เป็นการแข่ง World Skill นะครับมีทั้งครัวไทยแล้วก็เบเกอรี่ซึ่งสิ่งที่ไปสนใจจะเป็นการแข่งขัน World Skill สาขาการจัดดอกไม้นะครับโดยมีพี่ข้าวหอมหรืออาจารย์ข้าวหอมเนี่ยเป็นคนส่งมา พอเบสอ่านรายละเอียดต่างๆเบสก็คิดว่าตัวเองเนี่ยมีความเหมาะสมแล้วก็คิดว่าตัวเองน่าจะทำอะไรแบบนี้ได้ เพราะพี่ข้าวหอมก็เขียนเปรยว่าไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อนก็เลยเข้าร่วมกลุ่มนี้ไหมนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่า World Skill เนี่ยแปลว่าอะไรนะครับ World Skill ก็คือการแข่งขันทักษะฝีมือแรงงานระดับโลกนะครับ ก็ชื่อตามชื่อเลยว่า World แล้วก็ Skill ก็คือฝีมือแรงงานนะครับ โดยจะเป็นการคัดเลือกตัวแทนของประเทศแต่ละประเทศเนี่ยไปแข่งกัน ก็เปรียบเสมือนโอลิมปิก แต่เป็นการแข่งขันโอลิมปิกของฝีมือแรงงานนั่นเองครับ โดยตัวแทนประเทศไทยก็จะมีสาขาซึ่งวิทยาลัยเราเองก็มีการส่งทั้งครัวเบเกอรี่แล้วก็จัดดอกไม้เข้าร่วมด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ติดหนึ่งในสามของการแข่งขันแต่ละรอบก็คือจะมีรอบเขตและรอบประเทศนะครับ ก็จะได้เหรียญรางวัลจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ซึ่งเป็นเหมือนใบเบิกทางหรือว่า certificate สำหรับการทำงานหรือว่าการประกอบอาชีพนั้นๆครับเหมือนตัวเองมีความสามารถในด้านนั้นๆพอนะครับ โดยหลังจากนั้นในวันที่ สิบ นะครับ วันที่ สิบ ก็คือวันเปิดเทอมวันแรกของวิทยาลัยนะครับเบสก็ได้มาเรียนตามปกติก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนๆปกติ เนื่องจากมีเรียนคลาสเดียวเบสก็เลยเรียนแค่ถึงบ่ายสองหลังจากนั้นก็ได้เข้ามาที่ห้อง สองสองศูนย์เก้า หรือที่คนทั่วไปรู้จักในห้องดอกไม้นะครับก็คือห้องนี้นั่นเอง อยู่ที่ตึก สอง ชั้น สอง ห้อง ศูนย์เก้า อยู่ข้างๆกับห้องแกะสลักนั่นเองนะครับ โดยครั้งแรกที่เข้ามาก็ ตอนแรกก็มีรุ่นพี่เรียนกันเต็มเลยเนื่องจากเป็นวิชาเลือกเสรีตอนนั้นก็มีอาจารย์วิมลหรือที่หลายคนอาจจะรู้จักว่าออแมวหรือว่าอาจารย์แมวนะครับเป็นผู้สอนอยู่และเบสก็ได้เข้ามาแล้วออแมวก็ได้ให้ไปนั่งกับรุ่นพี่ ซึ่งรุ่นพี่ที่เบสนั่งด้วยชื่อว่าพี่ปิงนะครับซึ่งเป็นรุ่นพี่ปีสี่ที่กำลังเรียนจัดดอกไม้เหมือนกันนะครับซึ่งสิ่งแรกที่เบสได้เรียนก็คือการผูกโบสี่หูกับการทำช่อติดหน้าอกนะครับซึ่งเป็นศาสตร์การจัดดอกไม้ขั้นพื้นฐานอย่างแรกที่เบสได้เรียนถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เคยเรียนการจัดดอกไม้ก็ว่าได้นะครับก็คือช่อติดหน้าอกนั่นเองหลังจากเรียนเสร็จออแมวก็ได้ให้เบสเนี่ยทำช่อบูเก้เป็นช่อกลมธรรมดาก้านตรง ซึ่งมีพี่ที่สอนก็คือพี่บาวเป็นรุ่นพี่ปีสามที่จัดดอกไม้ในการแข่งขัน WorldSkills เมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลที่แปดของระดับประเทศมานะครับ เมื่อจัดเสร็จก็ให้ออมแมวช่วยวิจารณ์ให้ว่าต้องปรับปรุงหรือให้ทำอะไรตรงไหนบ้าง หลังจากนั้นก็ต้องมาฝึกซ้อมทุกวันทุกวันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีเพื่อนหลายๆคนที่เป็นตัวแทนหรือว่าสนใจก็มาฝึกซ้อมด้วยกัน ก็ทำให้เกิดความสนิทสนมกันมากขึ้นภายในตัวแทนของนักจัดดอกไม้เองนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ก็เหมือนเวลามันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์หลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ มีคนทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบทำให้หลายๆคนก็ต้องออกไปเพราะว่าไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองรักหรือว่าสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริงๆนะครับหรือว่าเขาอาจจะไม่มีเวลาพอในการที่จะทำมันก็เลยเหมือนเหลือเพื่อนที่จัดดอกไม้ด้วยแค่ สองสาม คนก็คือพี่กิฟต์แล้วก็พี่ปอนครับซึ่งพี่ปอนก็จะมาในช่วงหลังๆนะครับทั้งสองคนก็ไม่ใช่เด็กครัวไทยที่เรียนเหมือนเบสนะครับส่วนพี่ปอนเองก็เรียนครัวอินเตอร์หรือครัวของเลอกอร์ดองเบิร์นครับส่วนพี่กิฟก็จะเป็นโรงแรมที่เรียนของหลักสูตรไทยนะครับการที่มีเพื่อนที่ต่างสาขาก็เป็นข้อดีหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเรียนที่แตกต่างกันทำให้เราสามารถแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ หรือว่าสามารถปรึกษาปัญหาหลายๆอย่างได้นะครับพออยู่ไปเรื่อยๆเราก็สนิทกันมากขึ้นนะครับและหลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์ก็จะมีการเปิดโลกกิจกรรมนะครับซึ่งตัวแทนที่เป็น WorldSkills ก็ได้เป็นผู้ช่วยในการจัดกิจกรรม ซึ่งชมรมเราก็คือชมรมไทยอาร์ตนั่นเองครับโดยมีพี่บาวที่ฝึกสอนเบสเมื่อตอนเริ่มต้นเนี่ยเป็นประธานชมรมไทยอาร์ตหรือว่าชมรมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยแล้วก็มีออมแมวอาจารย์ที่ปรึกษา โดยมีเบสพี่ปอนแล้วก็พี่กิฟต์เนี่ยนะไปช่วยงานต่างๆ เช่นในการรับสมัครนักศึกษาปีหนึ่งหรือว่าถึงปีสี่หรือที่สนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ต่างๆ เกี่ยวกับงานชมรมว่าจะจัดกิจกรรมอะไรในปีนี้บ้างนะครับรวมถึงนอกจากนี้ก็จะมีพี่เจมส์พี่ฟอง แล้วก็รุ่นพี่คนอื่นๆที่อยู่ในชมรมรวมถึงเคยไปแข่งขัน WorldSkills สาขาการจัดดอกไม้ด้วยนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการรับสมัครนักศึกษาที่สนใจในการแข่งขัน WorldSkills การจัดดอกไม้เพิ่มขึ้น เนื่องจากนักศึกษารุ่นหนึ่งหรือว่าคนที่สนใจในตอนแรกเนี่ยมีประชากรที่น้อยก็คือเหลือแค่สี่คนเท่านั้นแมวจึงให้รับสมัครเพิ่ม ก็มีนักศึกษาที่เข้าร่วมในกลุ่มไลน์ใหม่นะครับก็คือว่ารุ่นสองเนี่ยประมาณ ยี่สิบ คน แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ฝึกซ้อมไปเรื่อยๆฝึกซ้อมไปเรื่อยๆเหมือนครั้งแรกเลยครับแล้วก็เหลือคนที่ต้องการที่จะไปจริงๆเพียงแค่คนเดียวก็คือพี่ดิวนั่นเองครับพี่ดิวก็เป็นครัวไทยเหมือนกันเหมือนเบสเลย แต่ว่าอยู่คนละ sec กันด้วยความคนละ sec เราก็สามารถแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าช่วยสอนได้ในสิ่งที่เขาไม่เข้าใจหรือเราไม่เข้าใจ หลังจากนั้นก็มีงานแข่งช่วงเดือนตุลา ประมาณวันที่ สี่ ตุลาครับก็มีงานแข่งหนึ่งงาน เป็นงานพฤกษาตะวันออก เป็นการแข่งขันดอกไม้ระดับประเทศ ก็คือมี หนึ่ง ปีมีการจัดแค่ครั้งเดียวซึ่งปกติจะจัดที่ชลบุรีแต่ปีนี้เขาย้ายสถานที่แข่งมาเป็นที่กรุงเทพที่เดอะไนน์พระรามเก้านั่นเองนะครับโดยจะมีการแข่งขันทั้งสองประเภท คือ หนึ่ง การแข่งขันประเภทคู่ ซึ่งออแม้จะให้รุ่นพี่ปี สาม และปี สี่ เป็นผู้ลงแข่งขัน เนื่องจากจะให้รุ่นพี่เขามีผลงานในการสมัครงานต่อนะครับ ส่วนปีหนึ่งที่เป็นตัวแทนในการแข่งขัน WorldSkills ก็จะลงแข่งดอกไม้ หรือรุ่นพี่ที่สนใจก็สามารถลงแข่งจัดดอกไม้ ซึ่งเป็นการแข่งขันหน้ากากได้เหมือนกันนะครับ การแข่งขันครั้งนี้เบสก็ได้ไปช่วยพี่ดิวในการทำหน้ากาก เพราะพี่ดิวเนี่ยมาหลังทำให้การเตรียมตัวหรือว่าเตรียมงานเนี่ยของพี่ดิวมีความล่าช้าเบสก็เลยไปช่วยคิดแล้วก็ช่วยออกแบบในการทำหน้ากากของพี่ดิวรวมถึงการจัดดอกไม้ของพี่ดิวด้วยนะครับ โดยการแข่งขันครั้งนี้เบสก็ได้ทำเป็นหน้ากากป่าดิบชื้นนะครับ คนในชมรมชอบบอกว่ามันคือหน้ากากเอลนะครับเบสก็ไม่เข้าใจว่ามันคือหน้ากากเอลตรงไหนเดี๋ยวเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งเข้ามา นี่คือหน้ากากเอลครับผมตอนนี้เป็นหมวกไปแล้วครับครับผมพี่ดิว
รอ รอก่อนนะครับทุกคนคือ
พี่ดิวมาเข้าหาเบสแป๊บ <laughs> คนนี้คือพี่ดิวนั่นเองครับ ก็คือหมวกไม่ใช่หมวกนี่คือหน้ากากที่ไปแข่งเนี่ยตอนนี้ไปใส่ไม่ได้แล้วก็เป็นหน้ากากแทนก็ใส่หัวไปก่อนนี่ก็เป็นตัวแทนไปแข่งก็ได้รับรางวัลที่สามมาครับ ก็คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองซึ่งหน้านั้นก็ก็เป็นรุ่นพี่ของวิทยาลัยเราเหมือนกันนะครับ ที่สองก็เป็นพี่ลาฟซึ่งอยู่ปีห้าครับ ก็ที่หนึ่งก็คือพี่ฟองรุ่นพี่ปีสี่ที่เป็นที่ปรึกษาของชมรมไทยอาร์ตเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเบคก็ได้ได้ไปถ่ายรูปกับรักษาการอธิการบดีนะครับที่โถงหนึ่งนะครับ ซึ่งนอกจากงานเดี่ยวแล้วนะครับ ก็คืองานดอกไม้นี้ก็จะมีงานคู่อีกงานหนึ่งซึ่งเป็นงานคู่กับพี่ลาฟหรือพี่ปีห้าที่ได้ที่สองนะครับ ปกติคือก็คือจะให้รุ่นพี่ปีสามและปีสี่ได้ไปนะครับ แต่ว่าที่เบสได้เป็นตัวแทนไปเนื่องจากเป็นวันที่ผู้จัดงานเนี่ยเขามาบอกให้ช่วยส่งผู้สมัครเพิ่มอีกหนึ่งทีม เนื่องจากเขาเนี่ยมีผู้สมัครแค่ห้าทีม ซึ่งอาจจะดูน้อยเกินไป เขาก็เลยให้วิทยาลัยเราที่ร่วมงานเขามาเกือบทุกๆทุกครั้งเนี่ยช่วยส่งอีกเพิ่มอีกหนึ่งทีม แล้วมันก็ถามว่ามีใครสนใจบ้างบิ๊กก็เลยมือแล้วก็ไปแข่งขันในรายการนี้นะครับ แต่เป็นการแข่งขันงานชิ้นใหญ่ที่ที่มันยากแล้วก็ท้าทายมากใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวันในการทำโครง แล้วก็ไม่ได้มีการซ้อมจัดดอกไม้อะไรไปเลยนะครับ รวมทั้งไม่ได้สนิทกับพี่ลาฟมากพอสมควรทำให้งานที่จัดมานั้นมันอาจจะไม่ลงตัวมาก แต่พวกเราก็ทำเต็มที่ระหว่างทำงานก็มีการพูดคุยกับพี่ลาฟตลอดเวลาว่าควรจัดยังไงตัดแต่งยังไงหรือว่าใส่นี้ดีไหมควรใส่นี้เพิ่มดีไหมซึ่งทั้งสองคนก็คือเบสกับพี่ลาฟก็ทำงานอย่างเต็มที่แต่ว่าผลสุดท้ายมันก็ออกมาก็ตามผลงานที่ได้ครับก็คืออาจจะไม่ได้รางวัลก็คือได้แค่รางวัลเข้าร่วมด้วยประสบการณ์ของเราด้วยทำให้เราเนี่ยไม่ได้รางวัลอะไรครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจว่าครั้งหนึ่งตัวเองก็ได้ไปเข้าร่วมการจัดดอกไม้งานชิ้นใหญ่ครั้งนั้นนะครับและทุกๆครั้งนะครับก็ ทุกๆวันหลังจากเรียนเสร็จเบสก็จะมาสิงหรืออาศัยร่างอยู่ที่ห้องนี้นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเบสไม่มีเพื่อนเบสก็ก็มีเพื่อนนะครับในในห้องเรียนเบสก็มีเพื่อนที่สนิทจริงๆก็มีอยู่สิบคนก็คือทำงานร่วมกันกลุ่มเดียวกันซึ่งเบสก็อยากขอบคุณเพื่อนมากเพราะเพื่อนเข้าใจเบสว่าเบสต้องมาทำงานเนี้ยมาซ้อมเนี้ยแต่เพื่อนก็ยังเข้าใจว่าเออนันเบสมาซ้อมก็ไม่อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันไม่ไปกินข้าวด้วยกันหรือว่าเวลาทำงานอาจจะไม่ตรงกันแต่ก็พยายามที่จะทำงานให้เพื่อนตลอดเวลา
ซึ่งเพื่อนที่สนิทในห้องของเบสนะครับคือมี สอง คนก็คือกีตาร์กับแพรนะครับไม่ว่าเบสจะมีปัญหาอะไรก็จะโทรไปปรึกษากีตาร์กับแพรเสมอนะครับเพราะเขาจะช่วยเป็นทั้งกำลังใจเพื่อปรึกษาปัญหาต่างๆให้เบสนะครับทำให้สามารถบรรลุเป้าหมายนั้นไปได้นะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ Thailand World Skill นะครับได้ออกมาประกาศนะครับว่าจะมีการเลื่อนการแข่งขันออกไปหนึ่งปีนะครับทำให้เบสอายุเกินแต่ถึงอย่างไรเบสก็ยังมาซ้อมแล้วก็มาห้องดอกไม้ตลอดทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการมาซ้อมหรือการมาทำงานต่างๆนะครับหรือว่าการช่วยออกแมวสอนต่างๆนะครับเพราะว่าการจัดดอกไม้นะครับกลายเป็นสิ่งที่เบสรักแล้วก็ถนัดไปแล้วนะครับเนื่องจากเบสใช้เวลาอยู่กับมันเป็นระยะเวลายาวนานถึงมันจะเป็นแค่ สองถึงสาม เดือน แต่มันก็ผูกพันกับเบสมากนะครับสุดท้ายนี้ครับเบสอยากถามทุกคนว่าทุกคนเนี่ยมีสิ่งที่รักหรือสิ่งที่ชื่นชอบหรือยังทุกคนอาจจะเคยมีสิ่งที่รักนะครับแต่ทุกคนใช้เวลากับสิ่งที่รักนั้นนานพอแล้วหรือยังเบสคิดว่าคุณควรจะดูแลแล้วก็รักษาสิ่งที่รักให้อยู่กับเรานานๆหรือว่าใช้เวลาอยู่กับมันนานๆนะครับเพราะสุดท้ายเราจะได้ไม่ต้องมาเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองรักเมื่อมันจากไปหรือเมื่อเราไม่สามารถทำมันได้อีกนะครับขอบคุณครับ